ในส่วนของการท่องเที่ยวในภาคนี้เองเนี่ยภาพใหญ่
ครับ
อยู่ที่การเดินทาง
อ่า
เดินทางเรามีหลากหลายประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางรถ
ครับ
รถโดยสารสาธารณะ รถส่วนรถยนต์ส่วนบุคคล ที่สำคัญที่สุดคือเครื่องบินแน่นอนครับว่าการยกระดับเครื่องบินเหล่านี้เองสู่นำพาสู่การเดินทางนะครับ
เครื่องบินอ่าครับ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ยกระดับการบริการนำระบบไบโอเมตริกนะครับพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล เพิ่มความสะดวกในการเช็คอินขึ้นเครื่อง เริ่มใช้งานเที่ยวบินในประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ เที่ยวบินต่างประเทศ หนึ่ง ธันวาคมนี้ครับ นายกีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด <coughs> มหาชน หรือว่าทอทนะครับ กล่าวว่าทอทสร้างประสบการณ์ให้บริการท่าอากาศยานที่ทันสมัย นำระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลด้วยเทคโนโลยีนะครับ Facial นะครับ Recognition นะครับ การเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของใบหน้า โดยการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ มาใช้ในการระบุตัวตนของผู้โดยสาร โดยพัฒนาและทดสอบระบบให้มีความพร้อมใช้งานเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสาร ทั้งช่วยลดระยะเวลาในการรอคิวของแต่ละจุดบริการ ภายในท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งของทอทนะครับ ก็จะมีที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ท่าอากาศยานภูเก็ต ท่าอากาศยานหาดใหญ่ โดยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ เปิดให้ใช้งานสำหรับผู้โดยสารภายในประเทศ และในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะครับ พร้อมใช้งานสำหรับผู้โดยสารระหว่างประเทศ ทั้งนี้ผู้โดยสารจำเป็นต้องยินยอมให้ใช้ข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลผ่านระบบไบโอเมตริกครับ
ผู้โดยสารครับสามารถลงทะเบียนใช้งานเมื่อมาเช็คอินที่สนามบินโดยมี สอง วิธีนะครับ ได้แก่วิธีแรกครับเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอิน ผู้โดยสารแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่สายการบินครับให้ลงทะเบียนใบหน้าในระบบไบโอเมตริกผ่านเครื่องตรวจบัตรโดยสาร โดยระบบเนี่ยจะดำเนินการจัดเก็บข้อมูลใบหน้าและข้อมูลเอกสารการเดินทางของผู้โดยสารในรูปแบบของโทเค็นเอาไว้ในระบบนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับก็คือเช็คอินที่เครื่องเช็คอินด้วยตนเองอัตโนมัติครับ โดยหลังจากเช็คอินเสร็จแล้วนะครับให้ผู้โดยสารเนี่ยเลือกสายการบินที่เดินทาง ต่อด้วยการเลือก enrollment จากนั้นก็สแกนบาร์โค้ดจากบัตรโดยสารขึ้นเครื่องนะครับหรือว่า boarding pass เสียบหนังสือเดินทางครับหรือว่าบัตรประชาชน ต่อมาก็สแกนใบหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียนแล้วนะครับ